สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่มี พี่ๆ เอฟ ซี เนี่ย ขอเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับ นั่นก็คือ JAS ครับ หรือ Jasmine International เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันก่อนนะครับ ใน Time Frame มันนะสำหรับ JAS นะครับ เขาเนี่ยเข้าตลาดมานะครับ ช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมปี เก้าสี่ ครับ ราคาเนี่ย ที่เคยไปแตะจุดที่เป็นไฮที่สูงที่สุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า บาท แปดสิบ สตางค์ครับ ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนปี เก้าสี่ ทีนี้ผมคงจะโฟกัสในส่วนของโซนที่เป็นปัจจุบันนะครับ ก็คือ อ่าช่วงหลังปี สองพันสิบหก นะครับ ช่วงอ่าตั้งแต่ปี สองพันสิบหก มาเลย ราคาโซนปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราเห็นว่าเป็นขาลงค่อนข้างที่จะชัดนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราคงจะ มาดูในส่วนของ อ่า เปอร์เซ็นต์นะครับ ว่าเขา ลงมาแล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จากไฮที่สูงที่สุดในโซนปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบ บาท ยี่สิบ เนาะ อ่าลงมาจนถึงจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดโดยประมาณเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ผมมองว่าเขาลงมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตอนนี้นะ ราคาปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองบาท หกสิบหก สตางค์ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าราคา สองบาท หกสิบหก สตางค์เนี่ยอยู่ ตรงไหนของแนวรับแนวต้านนะครับ ผมอาจจะต้องขยาย time frame นะครับ ไปใน time frame อ่า week นะครับ เพื่อที่จะดูจุดที่มีนัยยะสำคัญ ของเขาให้ชัดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตีฟีโบเพื่อ หาแนวรับแนวต้านกัน อ่าผมจะใช้ ไฮของแท่งนี้นะครับ ที่ประมาณ สิบ บาท ยี่สิบ ครับ ก็คือจุดที่เป็นไฮที่สูงที่สุดในโซนปัจจุบันนะครับ แล้วก็ ใช้โลของแท่งถัดมานะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ด บาท สามสิบ สตางค์ครับ เดี๋ยวผมขอขยับนิดนึงนะครับ เจ็ดบาท สามสิบ อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคาช่วงที่เขาเป็นขาลงเนี่ยราคา มาตามกรอบเส้นนัยยะไหมนะครับ เนื่องจากกราฟมันเยอะนะ เดี๋ยวผมอาจจะพูดแบบคร่าวๆนะครับ ช่วงที่เขาเนี่ยราคาเนี่ยหลุดแถวๆเส้นนัยยะตรง เจ็ดบาท สามสิบ มานะครับ เขาก็ ลงมาชนแถวๆเส้นระยะลบ สามสิบแปดจุดสอง อยู่พักหนึ่งนะครับพอหลุดลงมาเสร็จมีการเหมือนจะกลับไป test นะและย่ำนะครับ แน่นอนครับโอกาสที่เกิดขึ้นเนี่ยระหว่างกรอบนี้นะครับระหว่างเส้น สามสิบแปดจุดสอง กับเส้นระยะลบ หกสิบจุดแปด เนี่ยทั้งลงและขึ้นนะครับมันมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เขาลงมาเลยนะครับแล้วก็มาชนแถวๆเส้นระยะตรงลบ หกสิบจุดแปด เหมือนเจ้าอยู่นะแต่เอาไม่อยู่นะครับแล้วก็หลุดลงมาชนแถวๆเส้นลบหนึ่งร้อยที่ราคา สี่บาท สี่สิบหก เมื่อเส้นระยะตรงลบหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับเอาอยู่นะครับเขาก็กลับไป test แถวๆเส้นระยะลบ หกสิบจุดแปด อีกครั้งหนึ่ง ไปย่ำอยู่พักหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่ผ่านพอไม่ผ่านก็หลุดลงมาแถวๆเส้นลบหนึ่งร้อย อ่าพอเส้นนี้เอาอยู่ครับรอบนี้เขาก็ไปผ่านไปเลยนะครับเนี่ยไปชนแถวๆเส้น สามสิบแปดจุดสอง และแน่นอนครับเมื่อย่ำแล้วไม่ผ่านก็ลงมาย่ำแถวๆเส้นระยะ ตรงลบ หกสิบจุดแปด ที่ราคา ห้าบาทห้าสิบห้า อยู่พักหนึ่ง เมื่อราคาตรง ห้าบาทห้าสิบห้า เนี่ยตรงเส้นระยะ หกสิบจุดแปด เอาอยู่นะครับเขาก็ กลับไป test แถวๆเส้น ระยะตรง เจ็ดบาทสามสิบ นะครับ ทีนี้เหมือนจะผ่านเนาะแต่ไม่ผ่านก็กลับลงมา test แถวๆเส้นระยะลบ สามสิบแปดจุดสอง ที่ราคา หกบาทยี่สิบ สังเกตได้ว่าครับเขา ค่อนข้างที่จะเล่นตามกรอบเส้นระยะนะครับ เนี่ยพอลงมาชนแถวๆเส้นลบหนึ่งร้อยก็กลับไป test นะครับ test ในกรอบเดิม ราคาเนี่ยเมื่อเขาหลุดแถวๆเส้นลบหนึ่งร้อยมานะครับทีนี้เขาก็ลงมาเล่นแถวๆโซนล่างแล้วนะครับ มาชนแถวๆเส้นระยะตรงลบ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง แล้วก็ เหมือนเจ้าอยู่เนาะแต่ทีเนี้ยพอรอบเนี้ยไม่อยู่ก็แน่นอนครับโอกาสเกิดขึ้นในกรอบเนี้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งลงและขึ้นนะครับ สาย Fibo ก็คงจะจ้องนะครับในส่วนของจุดที่เป็นเส้นระยะตรงลบ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด ตรงเนี้ยแถวๆราคา สองบาทเจ็ดสิบ นะครับเนี่ยตรงเนี้ยโอกาสเกิดขึ้นในกรอบนี้นะครับมันมีโอกาสเกิดขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทั้งลงนะครับและขึ้น ทีนี้ราคาเนี่ย อ พอเขาไปชนแถวๆเส้นระยะตรง หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง นะครับเขาก็ไปย่ำอยู่พักหนึ่ง จากนั้นเขาก็ลงมาลงมาแถวๆเส้นระยะตรงลบ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด นะครับ สาย Fibo น่าจะได้ช็อตนี้ครับหนึ่งช็อตเนาะสองช็อตนะครับตรงเนี้ย สามช็อตนะครับอ่าสามช็อต เพราะว่าส่วนมากก็จะซื้อแถวๆเส้นระยะนะครับ ราคาครับสังเกตได้ว่าชนครั้งที่หนึ่งชนครั้งที่สองชนครั้งที่สามพอครั้งที่สามเนี่ยเหมือนเขาจะผ่านนะแต่ว่ากลับมาย่ำก่อน พอ เส้นลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเนี่ยตรงราคาสามบาท สามสิบหกเอาไม่อยู่นะครับเขาก็ลงมา test แถวๆเส้นลบ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดที่ราคาสองบาทเจ็ดสิบ ย่ำอยู่พักหนึ่งนะครับหลุดลงมาแถวๆเส้นลบสองร้อย เมื่อเส้นลบหนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดเอาไม่อยู่นะครับหลุดลงมาเลย หลุดลงมาเสร็จ เหมือนมีช็อตตกใจนะก็เลยกลับไป test อีกครั้งหนึ่ง test ครั้งแรกยังไม่ผ่านครับพอ test ครั้งสองผ่านผ่านได้เสร็จแล้วก็มาย่ำตรงเส้นลบสองร้อยพอย่ำรอบนี้ผ่านก็กลับขึ้นไป test แถวๆเส้นระยะตรงลบหนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดที่ราคาสองบาทเจ็ดสิบอีกครั้ง และแน่นอนครับโอกาสในกรอบนี้ทั้งขึ้นและลงนะมีโอกาสเกิดขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ตรงนี้นะครับจุดที่ สายฟิโบน่าจะมารอเข้านะครับ จุดนี้ ขึ้นไปนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นทั้งขาขึ้นและลงนะในกรอบนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ราคาค่อนข้างที่จะสวยนะครับอยู่ที่ประมาณสองบาทหกสิบหกสตางค์นะครับหลุด เส้นนัยยะลงมานะครับแถวๆเส้น หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด ที่ราคาสองบาทเจ็ดสิบเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ราคาสองบาทหกสิบหกสตางค์เนี่ย ถูกแพงยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของงบการเงินไปดูกันก่อนครับว่า JAS หรือบริษัท Jasmine International เนี่ยเขาทำอะไรนะครับ ลักษณะธุรกิจของเขานะครับก็แบ่งการดำเนินงานเนี่ยเป็นสามกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่หนึ่งเนี่ย เป็นธุรกิจบริการอินเทอร์เน็ตทีวีครับ กลุ่มที่สองครับเป็นธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลและเทคโนโลยีโซลูชัน กลุ่มที่สามครับก็คือเป็นธุรกิจอื่นๆเดี๋ยวเราไปดูหัวใจหลักกันเลยนะครับเรื่องของงบการเงิน สำหรับงบการเงินครับไตรมาส หนึ่งทับหกเจ็ด เนี่ยสินทรัพย์รวมครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้าน หนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ หกพันหนึ่งร้อย ล้าน สำหรับหนี้สินตรงนี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะดูดีครับเพราะว่า หนี้สินตรงนี้เนี่ยไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์นะ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะดูดีเลย อ่าตั้งแต่ปีหกหกมานะครับ หนี้สินของเขาน้อยลงเนาะลดลงนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ล้าน ถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย อของปีหกหกนะครับส่วนของผู้ถือหุ้นของเขาเนี่ย นะครับ เพิ่มขึ้นนะ นะครับตรงนี้นะเพิ่มขึ้นกว่าทุกปีนะครับ รายได้รวมครับ ไตรมาส หนึ่งทับหกเจ็ด เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน ถ้าดูจากรายได้รวมเนี่ยปีหกหกนะครับดูโดดเด่นที่สุดนะรายได้รวมของเขาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้าน ส่วนปีหกสี่กับหกห้าเนี่ยนะครับดูทรงๆตัวนะครับ ตรงนี้ กำไรสุทธิครับไตรมาส หนึ่งทับหกเจ็ด เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้าน มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ล้านเนี่ยผมมองว่าเราซื้อแพงกว่าเจ้าของแน่นอนนะแล้วก็ มูลค่าหลักทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ล้านใช่ไหมแต่เราต้องจ่ายซื้อตอนนี้ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านน่ะ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะแพงครับ เป็นหุ้นที่ไม่ต่ำบุ๊กนะครับแล้วก็มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่บาทยี่สิบเก้า แต่เราซื้อตอนนี้ที่สองบาทหกสิบหก ผมมองว่า ราคาตรงนี้ยังเป็นจุดที่แพงอยู่นะ เดี๋ยวนะครับบาทยี่สิบเก้า มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่บาทยี่สิบเก้าใช่ไหมบาทยี่สิบเก้าอยู่โซนไหน บาทยี่สิบเก้าน่าจะอยู่ประมาณเนี่ย แถวๆใต้เส้นนะครับใต้เส้นลบสองร้อยนะครับโซนเนี้ยเนี่ย โซนเนี้ยบาทยี่สิบเก้า อ่าประมาณแถวๆนี้นะครับใต้เส้นลบสองร้อย ไปดูเรื่องของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ สำหรับข้อมูลผู้ถือหุ้นเนี่ยหรือ อ่าเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float นะครับ จากหน้าเว็บเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะผมมองว่า ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ผมไปดูในส่วนของข้อมูลในสตรีมมิ่งมานะครับ อ่า เปอร์เซ็นต์ free float เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ยังมองว่ามีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ รายใหญ่ครับถือในนามบุคคลนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากกราฟและงบการเงินนะครับ เอาในความคิดของผมนะผมมองว่า ราคาโซนนี้นะครับที่สองบาทหกสิบหกเนี่ย ผมยังมองว่าค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับ เนื่องจาก จุดที่หนึ่งครับมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านครับเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ล้านเนี่ย ผมมองว่าเราซื้อแพงกว่าเจ้าของครับ อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะ แล้วก็จุดที่สองครับก็คือเรื่องของมูลค่า หุ้นทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณบาทยี่สิบเก้านะครับ แต่เราซื้อตอนนี้ที่สองบาทหกสิบหกนะครับ อ่าตรงนี้ก็คือเราซื้อแพงกว่า มูลค่าทางบัญชีนะครับผมมองว่ายังอ่าผมก็ยังมองว่า จุดนี้ยังเป็นจุดที่แพงอยู่นะครับจุดที่สองนะ อ่าสำหรับสายสะสมนะ ผมอาจจะต้องชะลอไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของสายเทคนิคครับ ราคาตอนนี้อยู่ใต้เส้นนัยยะตรงลบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ราคาสองบาทเจ็ดสิบ อ่าตอนนี้ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะ ดูดีแล้วนะครับตอนนี้ราคาอยู่ใกล้เส้นระยะตรงแถวๆเส้นลบ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด ที่ราคา สองบาทเจ็ดสิบ อ่าสำหรับสายเทคนิคเนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวรอให้เขานะครับกลับขึ้นไปยืนแถวๆเส้นระยะตรง ลบ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด นะครับอ่าขึ้นไปยืนเหนือหน่อยนะครับขึ้นไปยืนเหนือแถวๆเส้นระยะลบ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด ที่ราคา สองบาทเจ็ดสิบ เนี่ย ตรงนี้ครับน่าเข้าเพราะว่า ในกรอบนี้นะครับระหว่างเส้นลบ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด นะครับไปเส้นลบ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ที่ราคา สามบาทสามสิบหก เนี่ย ตรงนี้นะครับในกรอบนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า เรามารอแถวๆตรงนี้นะแถวๆเส้นระยะตรงลบ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด ที่ราคา สองบาทเจ็ดสิบ เนี่ย มีโอกาสครับที่เขาจะกลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะลบ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ที่ราคา สามบาทสามสิบหก นะครับคล้ายๆกับโซนนี้นะครับอ่าเนี่ยเห็นไหมครับโซนตรงเนี้ยที่เขากลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลงมาเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับขึ้นไปนะครับแล้วก็ลงมาเนี่ยขึ้นไปนี่สามรอบนะช็อตนี้นะครับเนี่ย สามรอบ ก็คือมารอแถวๆนี้นะครับตรงเนี้ยอ่าค่อนข้างที่จะดูดีครับสำหรับสายเทคนิคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ JAS ในส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับมีหุ้นตัวไหนที่อยากให้ผมนำมาลองทำเป็นการบ้านก็ ลองส่งเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะ นำหุ้นเนี่ยไปหาข้อมูลนะครับแล้วก็นำมากลับมาทำเป็นการบ้านให้ อ่า แล้วก็ ยังไงนะครับเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลหากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เช่นเดิมครับในส่วนของช่องนะครับยังไงฝากช่องด้วยนะครับหากชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะเป็นกำลังใจสำหรับในการทำคลิปถัดไปให้ผมด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ